บางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 42 พร้อมเต็มร้อย วางมาตรการเข้ม ป้องกันโควิด -19 34 ค่ายผู้ผลิต ตบเท้าร่วมกระตุ้นเศรษฐกิจ 24 มีนาคม ถึง 4 เมษายนศกนี้ บริษัทกรังด์ปรีซ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ประกาศความพร้อม การจัดงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 42 ระหว่างวันที่ 24 มีนาคม ถึง 4 เมษายน 2564 ที่ Challenger Hall Impact เมืองทองธานี ซึ่งปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด วิถีชีวิตใหม่ใจเป็นสุข หรือ Shaping the Next Chapter โดยมีค่ายรถยนต์ รถจักรยานยนต์ชั้นนำเข้าร่วมงานมากกว่า 34 แบรนด์ บนพื้นที่กว่า 170,960 ตารางเมตร พร้อมนำเสนอโซนพิเศษ Smart EV City ตอบสนองไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตคนยุคใหม่ และจัดเตรียมมาตรการด้านสุขอนามัย ตามข้อกำหนดของหน่วยงานรัฐอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ซึ่งเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้เข้าร่วมชมงานได้เป็นอย่างดี
ปัจจัยลบของการจัดงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ ผมขอตอบนะครับว่าเรื่องปัจจัยลบนะครับเราไม่มีนะครับเพราะว่าบริษัททุกบริษัทของรถยนต์เนี่ยที่ถามกันเรามาโดยตลอดว่าแบบที่ผมได้เรียนไปข้างบน quarter แรกของทุกๆปียอดการจำหน่ายรถเนี่ย drop มาเป็น 10 ปีไม่ได้เกิดจากเศรษฐกิจแต่เป็นช่วงระยะเวลาหลังจากที่จบงานตอนสิ้นปีใน3เดือนแรกเนี่ยเขาก็รองานมอเตอร์โชว์เพราะอะไรเพราะงานมอเตอร์โชว์ของเราเป็นงานที่เปิดตัวรถรุ่นใหม่ค่อนข้างที่จะเยอะมากดังนั้นเนี่ยกระแสของแต่ละบริษัทเนี่ย ในการที่จะเปิดตัวเนี่ยจะอาศัยช่วงระยะเวลาของงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ของเราครับ ที่บอกว่าวัคซีนมาเนี่ยประชากรประเทศไทยอยู่70กว่าล้านคนตอนนี้ผมว่ายังฉีดยังไม่ถึงแสนคนเลยมั้งนะครับแล้วอีกประมาณ4อาทิตย์เองก็จะเกิดงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ของเราแล้วเนี่ยผมว่ายังไม่ถึง 200,000 คนหรอกที่ฉีดดังนั้น เราพยายามครับที่จะ ทุ่มทุกวิถีทางในเรื่องของการคัดกรองการตรวจหลายๆท่านจะบอกว่าของ Impact เมืองทองธานีเนี่ยเมื่อท่านเข้ามาใน Challenger นะครับในบริเวณ Impact แล้วเนี่ยเขาก็ตรวจเดินขึ้นบันไดเลื่อนมาก่อนที่จะเข้างานเราก็ตรวจเรายอมทุ่มเงินอยู่ประมาณ3ล้านกว่าบาทในการใช้อุปกรณ์แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกเราก็ขอความร่วมมือจากทุกบริษัทไม่ว่าจะเป็นเจลแอลกอฮอล์หรือแอลกอฮอล์หรือการที่แต่ละคนขึ้นไปบนรถแล้วเนี่ยเราก็ยังใช้มาตรการเดิมอยู่นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดเกิดขึ้นในงานบางกอกมอเตอร์โชว์ของเราครับการตั้งเป้าเราเองโดยถัวเฉลี่ยตลอดระยะเวลา40กว่าปีที่ผ่านมาเราก็อยู่ประมาณล้านกว่าคนครับดังนั้นถามว่าเราตั้งเป้า ผมก็คิดว่าในการจัดงานที่เราทุ่มทุกสิ่งทุกอย่างในการ กระตุกให้เศรษฐกิจของอุตสาหกรรมในประเทศไทยเนี่ยมันได้โตขึ้นนะครับเราถามว่าเราก็ยังหวังว่าอย่างไงก็ต้องมีคนประมาณ1,300,000 1,400,000 คนที่เข้ามาชมงานเราครับ รางวัลของเราปีนี้ก็เราก็มีรถยนต์รู้สึกว่ารถยนต์จะ2คันนะครับแล้วก็มอไซค์6คันครับ Used car นะครับมันก็เป็นอีก segment หนึ่งสำหรับคนที่พูดง่ายๆว่ากำลังซื้อเนี่ยยังไม่สามารถที่จะไป ซื้อรถใหม่ได้นะครับก็เป็น chance อีก chance หนึ่งในการที่จะให้ งานครั้งนี้เนี่ยจบครบวงจรทั้งหมดแต่แบบที่ผมได้เรียนไว้นะครับไม่ใช่งานมอเตอร์โชว์ กับงาน used car จะอยู่คู่กันไปตลอดนะครับเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันกลับมาดีขึ้นงานบางกอก Used Car Show เราก็ต้องแยกไปใน timing ของ record ของสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วเนี่ยได้ให้กับผมไว้ก็คือช่วงระยะประมาณเดือนกรกฎาคมของทุกๆปีครับจะเป็นช่วงของการหลังจากที่จบมอเตอร์โชว์ คนที่มาซื้อรถใหม่ในงานมอเตอร์โชว์ก็จะเริ่มปล่อยรถเก่าออกไปมันก็จะเป็นลงล็อกของเดือนกรกฎาคมตามที่เราได้วางไว้แล้วก็ร่วมกันคิดระหว่างสมาคมผู้ประกอบรถยนต์มือสองครับ แบบที่ผมได้บอกนะครับเมื่อท่านเดินเข้ามาใน Impact เมืองทองธานี สิ่งที่ท่านจะต้อง ปฏิบัติทุกคน คือการสวมใส่แมสในส่วนของรถยนต์เองเขาก็จะทำความสะอาดแต่ในส่วนของเราเองเราก็มีเจลแอลกอฮอล์และแอลกอฮอล์ให้ท่านเนี่ยสามารถ จะใช้ได้ในตลอดระยะเวลาที่ท่านอยู่ในงานแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการใส่แมสนะครับต้องสวมใส่ทุกท่านครับ 24 มีนานะครับถึง 4 เมษายนครับ นะครับ 24 มีนาถึง 4 เมษายนถ้าเป็นวันธรรมดาเราเปิดเที่ยงถึง 4 ทุ่มแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เราเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่มครับ ขอพูดในฐานะผู้จัดนะครับว่า ท่านจะไม่ได้มีโอกาสที่เลือกสรรรถเนี่ยนะครับโดยที่ท่านใช้ระยะเวลาเพียงไม่เท่าไหร่ที่ท่านสามารถจะเห็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีของยานยนต์ท่านก็สามารถจะชมได้ในงานแล้วเมื่อท่านตัดสินใจที่จะเลือกซื้อรถสักคันหนึ่งท่านก็ ไม่ต้องไปเดินไปไกลไม่ต้องไปขับรถหาที่จอดไม่ต้องไปโชว์รูมยี่ห้อนั้นโชว์รูมยี่ห้อนี้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในงานของเราหมดแล้วเพราะฉะนั้น มันก็น่าที่จะมาแล้วก็ปีนี้เองเราก็มีรถรุ่นใหม่ๆแล้วก็เทคโนโลยีรุ่นใหม่ๆของยานยนต์เนี่ยเข้ามาให้ท่านเห็นในงานเพราะฉะนั้นไม่ควรพลาดครับ